หลิวเมื่อยมากหลิวเมื่อยมาก จะมาแนะนำกระแดนเครื่องนวดหัวแบบพกพานะคะ น้องเหมือนแบบสัตว์ที่เราต้องส่องในกล้องจุลทรรศน์เลยอะมันมีความน่ารักนะดูดิโอ้ตรงขอบผมนี่คือ the best มากค่ะเพื่อนๆโอ้ ดีมากอะ ฟิน คือมันเหมือนมีคนมาเกาหัวให้ แต่ว่ามันไม่เจ็บอะ <laughs> ดูหัวดิโอ้ สุดยอด
Workpoint Review อะไร work ก็บอก work
สวัสดีค่ะ Workpoint Review อะไร Work ก็บอก Work กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับ วี ซี หลิวค่ะ ช่วงนี้นะคะหลิวเมื่อยมากหลิวเมื่อยมาก ร้านนวดก็ปิดนะคะทำอะไรก็ออกไปทำไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าจะมาแนะนำกระแดนเครื่องนวดหัวแบบพกพานะคะ <laughs> คือมันพอดีกับท้ายทอยหลิวเลยอะเนี่ยแล้วเราก็ไล่ขึ้นมาข้างบนต่อได้นะคะ คือแบบดีมาก คือเจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถนวดหัวเราให้เราผ่อนคลายคลายเครียดได้ แล้วอีกอย่างที่หลิวรู้สึกว่ามันพิเศษนะคะ ก็คือช่วยลดผมร่วงได้ด้วยทำไมมันถึงลดผมร่วงได้ด้วยอะคืออยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเนี่ยทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะไปดูกันค่ะ กล่องเขาเนี่ยก็มีความเล็กกระทัดรัดแล้วก็ห่อมาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เหมือนแกะ iPhone อะกล่องเขาเหมือน iPhone มากเลยอะเขาบอกว่าเครื่องนี้นวดหัวแบบว่า intelligent จะแตกต่างจากเครื่องนวดปกติยังไงหรอ ไม่รู้เหมือนกัน จะมีกระดาษแบบนี้ แล้วก็มีคู่มือมาให้ และพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นี่ ชื่อ Fit Top นะคะ พอเราแกะตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็จะมีเป็นที่นวดหัวกลมๆแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคู่มือกันก่อนละกันว่าเขาบอกวิธีการใช้ว่าเป็นแบบไหนเนาะ คู่มือนะคะมีสองภาษาค่ะ เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ เขาก็จะมีวิธีการใช้วิธีการชาร์จแบต แล้วก็มีวิธีการทำความสะอาดด้วยค่ะ ต่อไปในกล่องนะคะ เขาก็จะมีกล่องเล็กๆแบบนี้มาให้ ในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้เป็นแบบนี้นะคะ มีถุงแถมมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่เครื่องนวดหัวเข้าไปได้ เราก็จะดูแลมันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนวิธีการชาร์จแบตนะคะทุกคน เขาก็จะให้มาเป็นหัว ยู เอส บี ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วหัวชาร์จก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราเสียบได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเสียบเข้าหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เสียบเข้าเรียบร้อยค่ะ พอชาร์จเนี่ยก็จะมีไฟสีแดงติดเข้ามาอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามานวดหัวกัน โอเคค่ะ เราชาร์จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเวลาที่ใช้ในการชาร์จเนี่ยก็คือแป๊บเดียวเลยก็สามารถเปิดเครื่องใช้ได้แล้วเนาะ เครื่องก็จะมีความแบบจับได้ง่ายแบบนี้เนาะ มีหัวนวดสี่หัวแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละหัวเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นแท่งแยกย่อยออกมา มันมีความนุ่มนิ่มอยู่นะคะ น่าจะกดกับหัวของเราแล้วก็ไม่เจ็บมาก ปุ่มเขาอะมีสองปุ่มนะคะ เป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มสีเหลือง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันก่อน อ่า นี่คือเปิดเครื่องก็คือการกดปุ่มแค่ครั้งเดียวเลยนะคะ หัวเขาก็จะนวดแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามานวดโหมดแรกกันนะคะ ความรู้สึกแรกอะมันเหมือนจะกินผมอะทุกคน แต่ว่าพอออกมา <laughs> ดูหัวดิ คือมันเหมือนแค่รู้สึกว่าผมมันพันกันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอจับจับดูมันก็ไม่ได้เป็นไรอะโอเค ในโหมด basic โหมดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการหมุนของหัวนวดเนาะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนมุมแบบนี้ได้ไปเรื่อยๆนะคะ คือมันเหมือนมีคนมาเกาหัวให้ แต่ว่ามันไม่เจ็บอะ สบายจัง อันนี้ก็คือเป็นโหมดแรกนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมานวดหัวให้ เมื่อกี้หลิวจิ้มเข้าไปในจุดที่หลิวแบบปวดหัวหรือว่าตึงตึงตึงตรงหัวนะคะ ก็รู้สึกเหมือนได้รับการนวด ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยนวดหัวกันเนาะ อย่างไปร้านนวดเราก็นวดหัวแป๊บเดียวนอกจากเราจะไปนวดหัวจริงๆอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวมามาลองตรงหน้าผากกันนะคะ โอ้ตรงหน้าผากก็ดีโอ้ตรงขอบผมนี่คือ the best มากค่ะเพื่อนๆ แล้วนวดตรงนี้นะคะหลิวบอกเลยว่ามันจะยกคิ้วของเราให้แบบตาเราเปล่งปลั่งมากขึ้น โอเคลองลงท้ายทอยกันอ๋อ อ๋อดีมาก คือมันพอดีกับท้ายทอยหลิวเลยอะเนี่ยแล้วเราก็ไล่ขึ้นมาข้างบนต่อได้นะคะ ดีมากอะ ฟิน โอเคเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นกันนะคะ ว่าหัวมันแบบหมุนแบบไหน นี่มันหมุนแบบนี้ น้องเหมือนแบบสัตว์ที่เราต้องส่องในกล้องจุลทรรศน์เลยอะคือขามันแบบเล็กๆเห็นปะมันมีความน่ารักนะดูดิ โอเค อันนี้คือโหมดแรกที่เรากดมาได้นะคะ ก็คือกดปุ่ม power แค่ครั้งเดียวก็จะได้โหมดนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกดครั้งที่สองกัน วุทุกคนมันสั่น น้องเขายังนวดเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มมาตรงที่เครื่องมันสั่นมากๆ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้านวดแล้วมันสั่นไปด้วยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะเดี๋ยวเราลองมานวดกัน มันก็รู้สึกว่ามันรุนแรงกว่าครั้งแรกค่ะ มันก็รู้สึกดีคนละแบบนะคะ พอมันแบบสั่นด้วย ก็มีความแปลกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาลองที่หน้าผากกันนะคะหลิวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างมากอะหลิวไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบผ่อนคลายมากขึ้นกับการที่มีระบบสั่นค่ะ แต่ว่าน่าจะช่วยให้มันแบบเลือดไหลขึ้นไปได้อะเลือดมันไหลเวียนเราจะรู้สึกร้อนขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้คือหัวหลิวอะเริ่มแบบรู้สึกมีความแบบอุ่นๆร้อนๆแบบทั้งหัวเลย อันนี้ก็เป็นโหมดสองนะคะสำหรับเครื่องนวดแบบพกพานี้ เดี๋ยวเรามาลองโหมดต่อไปเลยค่ะหลิวกดที่ปุ่มเดิมนะคะ คือปุ่ม power อ่า ก็คือตอนนี้เนี่ยหัวนวดอ่ะหยุดขยับแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นระบบสั่นแค่อย่างเดียวเลย ใครอยากที่จะแบบไม่ได้นวด อยากให้มันแบบมีเลือดไหลเวียนบนหัวดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ใช้แค่ระบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ เหมือนเอาโทรศัพท์มาวางไว้บนหัว แต่สำหรับคนที่ชอบนะคะ หรือว่าก็อาจจะฟินเลยกับโหมดนี้ ก็คือมันจะมีความแบบสั่นบนหัวนิดนึงอย่างเงี้ย แต่มันแปลกอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองโหมดต่อไปเลย ปุ่มที่สองอันนี้นะคะ ปุ๊บ อ่า พอกดปุ่มสีเหลืองเนี่ย หัวนวดของเขาเนี่ยจะนวดช้าลงนะคะ เดี๋ยวหลิวจะลองเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือโหมดธรรมดาที่เรานวดตอนแรกนะคะ พอกดปุ่มสีเหลืองปุ๊บ มันก็จะช้าลงทันทีเลย สำหรับคนที่อยากนวดเบาๆ ช้าๆ อย่างนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้โหมดนี้ได้ โดยการกดปุ่มสีเหลือง โอเค เดี๋ยวเรามาลองนวดกัน อู้ โหมดนี้ก็ดี พอนวดช้าแล้วมันก็รู้สึกว่าโดนจุดมากขึ้น พอนวดเร็วแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ผ่อนคลายมาก มันอาจจะรุนแรงไปสำหรับบางคนนะคะ ที่แบบชอบนวดเบาๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะปรับมาเป็นโหมดนวดช้าๆแบบนี้ก็ได้ โอเค อันนี้ก็เป็นโหมดที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอันที่ห้ากัน อ่า หลิวก็จะปรับตรงโหมด power นะคะ ให้มันสั่นแล้วก็นวด เสร็จปุ๊บก็กดปุ่มสีเหลืองเลย อ่า มันก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือมันจะช้าลง อู้ อันนี้ดีกว่าเยอะเลย หลิวรู้สึกว่าพอเป็นโหมดสั่นเนี่ย เราปรับให้ช้าลงอ่ะ หรือว่ามันไม่รุนแรงเท่าเดิม แล้วมันก็สบายขึ้นเนาะ เออสุดยอด โอ้ยโหมดสั่นต้องกดให้มันช้าลงจริงๆอะคือแบบดีมาก ใครเมื่อยต้นคอนะคะ แนะนำเครื่องนี้เลย คือช่วยให้มันคลายได้เยอะมาก นี่ขนาดหลิวลองลองนวดแค่แป๊บเดียวอะโอเคค่ะ เดี๋ยวลองโหมดต่อไปเลยนะคะ หลิวก็จะกดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นโหมดสั่นแบบเดียวนะคะ หัวนวดก็จะไม่นวดแล้ว เราก็กดปุ่มสีเหลือง สั่นแรงกับสั่นน้อย เดี๋ยวเราลองสั่นน้อยดูเนาะ เออหลิวก็ยังไม่เก็ตการสั่นเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกเหมือนเดิม เหมือนแบบเอาโทรศัพท์มาวางไว้บนหัวอะไรเงี้ย หรือที่หลิวไม่รู้สึกเพราะว่าหลิวอาจจะไม่ได้มีปัญหาด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบเออหัวมันตึงเลือดไม่เดินอะไรเงี้ย การสั่นก็อาจจะช่วยให้แบบเลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้น โอเคค่ะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ เครื่องนวดหัวแบบพกพามีทั้งหมดหกโหมดค่ะ เดี๋ยวหลิวจะปิดเครื่องก่อนละกันเนาะ การปิดเครื่องก็คือกดค้างที่ปุ่ม power ได้เลยค่ะ โอ้ตรงขอบผมนี่คือ the best มากค่ะเพื่อนๆ เหมือนเอาโทรศัพท์มาวางไว้บนหัว เออสุดยอด ดีมากอ่ะ ฟิน งั้นเดี๋ยวหลิวขอสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะว่าเครื่องนวดหัวแบบพกพาเนี่ยมีโหมดอะไรบ้าง โหมดแรกนะคะที่เขามีก็คือกดปุ่ม power ปุ๊บก็คือเป็นโหมดนวดหัวค่ะ หัวนวดเนี่ยก็จะหมุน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 ไปแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ถ้ากดปุ่มสีเหลืองหนึ่งครั้ง โหมดนวดเนี่ยก็จะช้าลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสองโหมดแล้วนะคะ ก็คือการหมุนหัวนวดแบบช้ากับเร็วนะเป็นสอง พอกดปุ่ม power ก็จะเริ่มสั่นนะคะ ก็จะเป็นการนวดหัวแบบนวดแล้วก็สั่นด้วย แล้วพอเรากดปุ่มสีเหลืองครั้งหนึ่งก็จะปรับให้มันเป็นนวดช้ากับนวดไวนะคะ อันนี้ก็เป็นสี่โหมดแล้วนะคะ กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายมาเป็นโหมดสั่นอย่างเดียว โดยที่หัวนวดไม่หมุนนะคะ แล้วพอกดปุ่มสีเหลืองปุ๊บ การสั่นก็จะช้าลงค่ะ อันนี้ก็นับเป็นอีกสองโหมดนะคะ ก็คือทั้งหมดมีหกโหมด
Workpoint Review อะไร work ก็บอก work
ส่วนตัวของหลิวนะคะ หลิวชอบโหมดนวดอย่างเดียวที่สุดค่ะ เพราะรู้สึกว่าการนวดสั่นเนี่ยคือต้องหัวตึงมากจริงๆอะตอนนี้คือหลิวก็ไม่ได้ตึงมากขนาดนั้นเนาะ หลิวก็เลยอยากได้แค่โหมดนวดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกแบบโหหัวไม่เดินเลยหัวไม่แล่นเลือดไม่ขึ้นหัวเลยอะไรเงี้ย ก็สามารถเป็นโหมดสั่นได้ ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ หลิวก็รู้สึกว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ทำให้หลิวหายเมื่อยได้ทั้งบนหัวแล้วก็ต้นคอนะคะ แล้วอาจจะแบบมาไหล่ตรงนี้บ้างนิดหน่อยด้วย หลิวเลยให้เครื่องนวดหัวแบบพกพานี้นะคะ work ค่ะ เพราะหลิวรู้สึกว่าทั้งดีไซน์ การพกพาการออกแบบอะไรของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็เครื่องเล็กกระทัดรัดแบบพกพาง่ายจริงๆ แล้วก็ชอบเรื่องการชาร์จแบตด้วยที่แบบชาร์จแบตแค่แป๊บเดียวอ่ะก็ใช้งานได้แล้วอะส่วนเรื่องปุ่มการใช้งานเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้ง่ายเนาะ อย่างหลิวว่าอ่านคู่มือแค่แป๊บเดียวแต่แบบมาลองนั่งกดดูแค่แป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากได้เจ้าเครื่องนวดหัวแบบพกพาแบบนี้มาไว้ที่บ้านหรือพกพาไปบนรถไปที่ไหนนะคะ สามารถช้อปปิ้งได้เลยค่ะในออนไลน์นะคะ Shopee Lazada ต่างๆ สามารถไปลอง search ได้ในราคาเครื่องนี้นะคะ ก็คือหลิวได้มาในราคาโปรโมชั่นเนาะมันก็ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ แต่จริงๆ ราคาเต็มของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Workpoint Today Play ค่ะ อยากให้หลิวรีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้หลิวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ